อ่ะมาครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ มา ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู เคน สวยๆคันนี้ ล็อกแท้นะ แล้วก็เครื่องร้อย เครื่องเป็น195นะครับเครื่องเป็น195ตัวนี้ติดเคนเสร็จสับเรียบร้อยเขาเปลี่ยนเครื่องแต่ผมมีใบคุมเครื่องให้นะ แล้วก็สภาพเครื่องจะเป็นยังไงสภาพเคนจะเป็นยังไงเรามาฟังเสียงกันนะครับวันที่ผมไปซื้อก็คือผมไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์แล้วก็วันไปย้ายผมได้ให้ช่างทอนเป็นคนถ่ายคอนเทนต์ไว้นะครับถ่ายไว้ก็ หลายช็อตเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมาฟังเสียงกันที่ ช่างชาติจะเอาแบตเตอรี่ใส่ ใช้งานได้ปกตินะเนี่ยเคนก็คือ รั่วซึมอะไรก็ ใช้ได้หมดแล้วนะไม่รั่วไม่ซึมเลยนะ ดูครับช่างชาติกำลังจะเอาแบตเตอรี่ใส่ครับนี่ทีนี้ ยกแบตไปยกแบตมาครับวนกันไปวนกันมาครับแบตเตอรี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ช่างชาติใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วเรามาฟังเสียงแล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าเคนจะเป็นยังไงตุ้ยไอ้เคนเก่งปะ เคนเก่งมันปะ อ๋อ ใช้งานปกติเราเครื่องเนี่ย
เครื่องดีครับ
เครื่องดี เครื่องก็195เลยครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว คุยธุระแป๊บหนึ่งครับ ช่างชาติสตาร์ทติดแบบ นี่แล้วเอาดูจะขับได้ไหมนะฮะแต่ผมวันที่ผมไปซื้อไปลองไปขับได้อะไรปกติเครื่องนี่แบบสุดๆเลยนะผมบอกเลยนะฮะทีแรกผมว่าจะขับมาจากชลบุรีนะคันนี้แต่คิดไปคิดมาแล้วทะเบียนมันก็ขาดผมก็เลยให้น้องชายผมช่างตุ้ยเป็นคนยกมานะครับแล้วผมมีวันนี้ครับนี่ครับเครื่องอัดอิฐราคาแบบถูกๆครับเครื่องอัดอิฐบล็อกนะ บัง อ้าวเนี่ยครับทำงานได้เห็นไหม ดูครับดู ครับ โอ้เด่นๆแจ่มๆนะบอกเลย คันนี้ครับมา ว้าเสียงเครื่องไหมชาติ เครื่อง195เนาะ ว้าเสียงเครื่องไหม โอ้ครับ เดี๋ยวให้ช่างตุ้ยลองครับ เคนกาโต้เคนตากาโต้3 ตันหรือ2 ตัน 8เนี่ย3 ตันกว่า ช่างตุ้ยว่าเคน3 ตัน 3 ตัน 5นะตัวนี้นะ เราดูครับ นี่ครับดู ก็ให้ตุ้ยจัดการให้แล้ว มือใส่งานนะโอ้ แต่ว่าใส่งานได้ปกติไหมวะชาติ อันนี้ยิ่งหัวดำหัวลอยเล่นบ่ตุ้ยโอ้ ได้บักสูงโอ้ยครับเอามาดู ดูครับนี่ ช่างตุ้ยบอกว่ามันจะยิงแบบเนี้ยเนี่ยยกหน้าลอยแบบเนี้ยปันนี่บ่เลยนี่ โอ้มันดากจูพื้นต้นนี่ตุ้ย ฮะ ลากรถขึ้นเลยโอ้ยมันยาวพอตุ้ยอันตรายพอแล้ว โอ้ยมันสูงอันตรายพอ แบบนี้เลยโอ้ ต่อครับ ตุ้ย พ่อประคองแล้วก็วนเช่นเห็นบ้างนะ เอามาดูครับ ดู เพราะว่าช่างตุ้ยทำงานเกี่ยวกับรถยกกับรถเคนอยู่แล้วเขาจะเก่งกว่าเรานะ <laughs> ดูครับมาดูเคนครับว่าจะยิงได้ขนาดไหน ปึ๊บ อ๋อนี่ครับ นี่ก็มีตำหนิมันรอยสีนิดหน่อยนะฮะ คุณตุ้ยบอกเคน3 ตัน 5 3 ตันกว่าน่าจะเป็น3 ตัน 5เนาะ โอ้เคนก็บอกเคนปอกใหญ่ด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้ สุดๆนะงานเนี้ยนะฮะ กันชนมีหมดนะแต่ผมยกมาจากชลบุรีมันก็เลยถอดกันชนออกอ่ะกันชนมีนะครับเดี๋ยวประกอบใส่กันชนให้มันเรียบร้อยก็สวยงามนะครับรถอ่ะ มาดูครับคันนี้ผมจะขายเท่าไหร่นะ ไอชาติขายคือเก่าเด้ ขายคือเก่า ช่างชาติมาจะเอาให้ใช้ <laughs> โอ้ย <laughs> ช่างชาติเสียดายแล้วครับ ผมบอกผมขายอยู่ดีครับยังไงก็ขายครับ เพราะว่าเราซื้อแบบซื้อเข้าขายออกอยู่ทุกวันครับ ซื้อเข้าขายออกอยู่ตลอดครับมันก็เลยไม่ได้ไปซีเรียสในเรื่องแบบนี้นะฮะ อ้าวดูครับ
ได้ตัวใหญ่ ถึงเราก็จะนั่นนะ
ดูใส่กองไหนบ้าง เอาผ้าหัวหน้าหาไหนครับ แนบเขาจะไปเฮ็ดแบบไหนจังไหน
ขายยังไง
แนบขายเป็นกิโล
โอ้
แต่ถ้ามันเป็นชุดก็คือเป็นชุดกิโลละ40 45 50แล้วแต่ ครับลองเมืองครับลองกองเงิน อ่ะมาต่อครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะเอา เคนยกลงนะเหมือนกับ รีวิวเคนอะนะฮะรีวิวว่าใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เป็นชุด เครื่องอัดอิฐบล็อกนะครับเครื่องอัดอิฐบล็อกก็คืออ่ะผมจะพาดูนะผมจะพาดูเครื่องอัด ตัวนี้จะเป็นสายพานเห็นสายพานลำเลียงไหมแล้วตัวนั้นจะเป็นตัวท่ออัด มันเดี๋ยวผมจะอธิบายยังไงนี่ที่ช่างชาติกำลังจะเกาะก็คือสายพานลำเลียงตัวนี้จะขึ้นไปพาดบนตัวนู้นนะครับเพื่อลำเลียงปูนในถัง ขึ้นสายพานแล้วไปตกใส่ตัวนู้นแล้วก็ปล่อยลงมาแล้วอัดเป็นอิฐบล็อกนะครับเป็นเครื่องครบอ่ะผมขายถูก ผมขายไม่แพงนะผมเหมา ของเฮียเขามานะครับมา ดูนะครับ เนี่ยฮะ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุด ถังผสมพวกหินกับปูนผงให้มันเข้ากันก่อนเนาะ แล้วก็ตกลงมาสายพานลำเลียงจะมาลองตรงนี้ยาวขึ้นไปแบบนี้นะครับยาวขึ้นไปแล้วไปพาดใส่หัวถังแบบนี้แล้วก็ตกลงแบบนี้สำหรับคนที่เคยคนที่รู้จักอ่ะ ที่ผมพูดก็จะมองออกแต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็พูดตามที่ผมเห็นมานะ มันจะเป็นแบบนี้ครับชุดละ 45,000 นะครับ ชุดละ 45,000 บาทนะฮะนี่ ชุดสายพานลำเลียงเนี่ยชุดละ 45,000 บาทนะเกียร์ก็เป็นเกียร์อย่างนี้ครับ85แรงใหญ่แล้วก็ไดนะครับ ผมเอิ้นว่าไดว่าสันมอเตอร์ <laughs> ภาษาบ้านผมเอิ้นไดมอเตอร์ 2.2 นะครับ 2.2 kVA นะครับ นี่ครับแล้วก็อะไรก็ประมาณเนี้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> ดูครับช่างตุ้ยเลยกำลังโยก เรื่อง เคนครับนี่โชว์เคนแล้วครับช่างตุ้ยครับ รถเคนคันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดโค้ดชัสซี FRR นะนี่นะ FRR หรือ FTR นี่แหละเดี๋ยวผมพาไปดูเล่มไปผมพาดูเล่มครับไป มันดูเล่มครับนี่เห็นไหม นี่ครับ FRR เห็นไหมครับ FRR 12 LA นะครับ FRR 12 LA นะครับนี่เครื่อง 6BG ในเล่มเนี่ยเครื่อง 6BG แต่ว่าในที่วางเป็นเครื่อง 6HE นะครับ 6HE 1นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับเดี๋ยวผมพาดูว่าเครื่องสวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวผมพา FC เราพาพี่น้องเราดูนะครับว่าเครื่องสวยขนาดไหนอย่าเพิ่งเวียนหัวนะผมยกเดินไปเดินมานะ <laughs> อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับอ้าวดูครับ เนี่ยวางแล้วครับ โชว์เคนใช้งานแบบนี้เลย เคนเป็นเขาเรียก2ชักหรือ3ชักเนี่ยชักที่1เขานับไหมถ้านับก็1 2 3เป็น3ชักนะครับเคนเป็น3ชัก เสียเงินบอ เป็น3ชักนะครับดูวางนะครับวางแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับมาดูกันนะฮะ ระบบปั่น ดินค้ำเสร็จสับเรียบร้อยครับ เนี่ยนี่วางแล้วครับ เนี่ยมันจะเป็นแท่นแบบนี้นะครับแท่นอัด โอเคเราก็โอเคอยู่เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับมันถึงไม่ย้อนแสงอย่าเพิ่งเวียนหัวนะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ อ่ะมาครับมันถึงไม่ย้อนแสง ดูครับ ดูการใช้งานของเคนเราครับ วี อืดแบบนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับมา ยกของ ใส่กันชนไปก็สวยแล้วรถอ่ะ ไม่มีปัญหาหรอก ยังไงก็สวยครับใส่กันชนไปแล้วอ่ะ พอดีรถผมเยอะถามว่าผมอยากเก็บไม่ใช้ไหมก็อยากเก็บไว้ใช้แต่ว่ารถมันเยอะนะฮะ10 ล้อก็2 คันแล้ว6 ล้อก็2 คันแล้วถ้าเอาคันนี้ไปอีกคันหนึ่งมันก็เป็น3 คัน4 คันไปอีก มันก็จะเยอะ <laughs> นะฮะ อ่ะแบบนี้ใช้งานได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยวให้เขายกลงให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะพาดูแชสซีแล้วพาดูระบบช่วงล่างของรถนะครับ มาครับมาดูเครื่องมาดูเครื่องมานะฮะ ก็คือให้ช่างตุ้ยยก ชั่วคราวนะครับก็เห็นแล้วว่าใช้งานได้ปกติแล้วเรามาดูเครื่องกันโอ้ สวยแท้ดูเครื่องดินะครับ อ๋อก็ดังม้วนเหรอวะ ดังม้วนเนาะ อ๋อเสียงเครื่องไหม ดูครับ นี่ครับเครื่องครับ โอ้สวยจัดนี่ครับ FRR 12L นะครับดู เครื่องนะครับ ทำความสะอาดเป่าออกให้ยีงามครับเดชาตินี่ครับเป็นกระโต้นะ กระโต้นะครับ โอ้ นี่ครับ เนี่ย รู้เรื่องครับตัวนี้ สวย โอ้ <laughs> ไอ้ชาติเสียดายเนี่ย จะขายก็เสียดายช่างชาติเสียดายแล้วครับทีนี้ ดูชัดซีทั้งเส้นนะ
หางมันมาเลย ไปท่านเดี๋ยวกอดยกเลย
ส่วนท้ายก็เป็นฟูโซ่ด้วย ฟูโซ่ครับ พื้นก็เป็นพื้นเหล็กนะครับ
ขอบจะมา
พื้นเหล็กนะครับพื้นเหล็กพื้นเหล็ก ก็แต่งเติมหน่อยนะครับพื้นน่ะ เดี๋ยวตัวโม่ตัวนี้ลงนะครับเดี๋ยวยกตัวโม่ตัวนี้ลงนะครับ โอ้ ใจหนึ่งก็เสียดายใจหนึ่งก็อยากขาย ไม่รู้จะยังไงอะเนี่ย <laughs> เก็บทำสีหน่อยสวยเลยนะครับก็คือ มันไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะรถมันเยอะนะครับช่างชาติก็อยากจะเอาไว้นะครับ ไอเราก็อยากขาย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยทีนี้ นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอ ดูกับช่างชาติแป๊บเดียวครับผม อ่ะมาดูครับมาดูภายในจากที่ผมคุยกับพี่ชาตินะครับ สรุปก็ขายแหละมาดูภายในครับ อ๋อมันก็ไม่เหมือนรถที่เขาทำขายแบบปิ๊งๆเนาะ ผมก็ขายแบบนี้ <laughs> เพราะว่าผมขายแบบนี้ตลอดขับได้ใช้งานได้ปกติครับนี่ดูนะฮะ กระจกก็น่าจะเป็นระบบไฟฟ้าแต่ไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่าเอาตรงๆ <laughs> หัวก็ไม่ผุนะฮะ จัดซีสองฝั่งถือว่าเด่นนะครับเท่าที่ผมถ่ายให้ดูก็มียางไม่เท่าไหร่นะยางไม่เท่าไหร่นะฮะพื้นกระบะก็ถือว่าโอเคนะครับเอามาดูกันนะครับ เนี่ยพื้นกระบะก็เป็นกระบะเหล็กครับอาจจะบางหน่อยนะครับ นี่ชัดซีก็ถือว่าโอเคครับนี่แบบนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เฟืองท้ายเป็นฟูโซ่นะครับนี่ครับฟูโซ่ น่าจะฟูโซ่นะครับ นี่ชัดซีนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ กระบะเหล็กเปิดข้างได้นะครับเปิดข้างได้เรียบร้อยแต่ว่าผมยังไม่ได้ขนของลงเลยมันหมดเวลาก่อนมัน5 โมงก่อนนะครับแต่ว่าผมจะตัดคลิปลงคืนนี้ผมก็เลยถ่ายนะครับสำหรับ FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่สนใจรถเคนอยากได้รถเคนไปใช้งานนะครับ ถามช่างตุ้ยช่างตุ้ยบอกว่าเคน 3.5 ตัน แต่ผมดูโมเดล KS ตรงนี้เหรอเขาดูกันยังไงเดี๋ยวดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้กัน ผมไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่นะแต่ช่างตุ้ยบอกว่า ได้ 3.5 เนี่ย ถ้าไปอะไรที่ 2.93 ตัน 2.93 ตันนะที่ลงไว้นี่ ก็ตามนี้นะฮะ มองเห็นไหมเนี่ยอันนี้เห็นแล้วนะฮะ เอาตามนี้นะครับ เรื่องการยกตามนี้ผมไม่เก่งเรื่อง ผมไม่เก่งเรื่องอย่างนี้นะครับไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะแนะนำไม่ได้อันไหนที่ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วก็เป็นขายาวแบบนี้ด้วยเคนขายาวนะ ขาตั้งแบบยิงขึ้นสูงอะนะฮะส่วนคันนี้ผมจะเปิดราคาขายที่เท่าไหร่นะครับมาฟังกันนะครับ อาจจะ ผมไม่รู้ว่ามันถูกมันแพงนะแต่ผม คิดว่าราคานี้เหมาะสมกระบะช่วงกระบะยาว กี่เมตรเนี่ยเขากลับบ้านกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมก้าวเอาโดยประมาณ1 2 3 4 5 6กระบะยาวโดยประมาณ6เมตรนะครับ5เมตร80 6เมตรโดยประมาณนะ เอาโดยประมาณนะเปิดท้ายก็6เมตร 1,000,000%นะครับ กระบะโดยประมาณ6เมตรนะครับ ราคา 425,000 บาท 425,000 บาทนะครับ ราคาเอาตามนี้นะ 425,000 บาทนะอ่ะโอเค ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะอ่ะ 425,000 บาท มาครับมาเอาตามนั้น ใครต้องการแบบนี้มาเลยครับ 425,000 บาท ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดหัวใจให้กัน 425,000 บาท ถูกหรือแพงไม่รู้แต่จะขายราคานี้ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ